ชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ คุณได้ 5 ดาบกลับหัว ส่วนเขาเป็น Eight of Swords กลับหัวนะคะ ดาบทั้งคู่เลยนะ พลังงานกลับหัวนะคะ ตัวเขาอาจจะยังสับสนอยู่นะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คนที่ยังไม่มีสถานะเนี่ยก็คือความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ ส่วนตัวคุณไม่มองว่าคุณเริ่มท้อนะคะ เริ่มท้อแล้วไม่แน่ใจว่าเขาอยากไปกับเราหรือเปล่า หรือว่าเขารักเราจริงหรือเปล่านะ จักรวาลบอกว่า if you believe นะคะ อยากให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะ ในความรักเนาะ ยังไม่อยากให้ give up อะนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะยังไม่ชัดเจน แต่ว่าคุณสองคนมีพลังงาน soulmate นะ ก็คือเนื้อคู่นะคะ อยากให้ลองให้โอกาสกันดูก่อนนะคะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ คุณอาจจะได้คู่กับ soulmate ของคุณคนนี้ก็ได้ อย่าเพิ่งถอดใจ ในคู่ไหนที่เป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานกันแล้วแล้วมีปัญหากันนะคะ จักรวาลก็เหมือนจะอยากจะให้คุณมีความเชื่อในชีวิตคู่ของคุณนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับอุปสรรคที่เข้ามา ถึงแม้ตอนนี้จะยังเคลียร์กันไม่ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์มันยังมีความผูกพันอยู่แล้วเขาก็เป็น soulmate ของคุณด้วยนะคะ ก็ลองให้โอกาสกันดูก่อนนะคะ